กี่ขวดเองอะ
โดยทั่วไปถ้าเกิดคนเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วก็กรดไหลย้อนเนี่ยนะครับหลังจากดื่มดื่มเจ้าตัวนี้เข้าไปเนี่ย
อืม ฮะ
ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปเนี่ยอาการจะเริ่มบรรเทาลงไปเรื่อยๆพอสักสี่สิบห้านาทีแทบจะอันตรธานหายไปละ
เพราะว่าขมิ้นชันโดยสรรพคุณของมันเองเนี่ยมันเข้าไปรักษา
มันมัน มันเข้าไปมันสามารถดูดซึมเข้าไปในกระเพาะอาหารแล้วไปลดอาการอักเสบจากการจากการปวดตรงนั้นลงไปได้ทันที ครับ
โอ้ยอด
อันนี้ทดลองดูได้เลยครับผมไปทดลองมาหลายเวทีแล้วก็หลายประเทศ
ฮะ
นะครับในในลักษณะที่ให้ให้ผู้ป่วยนะครับทดลองดื่มดูแล้วก็จากนั้นเราเราก็บรรยายเขาฟัง
ครับ อืม
อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือสี่ห้านาทีต่อมาเรียกเขากลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วสัมภาษณ์ก็สดๆตรงนั้นเลย
อืม
ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวเลยครับว่า
ฮะ
อาการเขาดีขึ้น
ครับ
ทันทีเลยครับ
อันนี้มีออยอด้วย
มีออยเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าไม่งั้นเรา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 จะประกวดไม่ได้เลยครับเพราะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่สมบูรณ์
ทุกอย่างผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ๋อคือต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะคือปุ๊บวันวันนี้ถ้าวางขายก็ขายได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ถึงจะไปเข้าประกวดได้
ถูกต้องครับผมก็ยังมาทำเป็นแคปซูลอันนี้จะสะดวกต่อการต่อการพกพาไปไหน
ไม่ แต่ว่าคุณประโยชน์เหมือนกัน
เหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันในแง่ที่เราเราเรากำลังปวดกระทันหันเลยเนี่ยดื่มตัวนี้เข้าไปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่ห้านาทีเนี่ยอาการจะหยุดไปทันทีเลยอันนี้พิสูจน์มาเยอะมากเลยครับทุกคนก็ยอมรับหมด
คุณสมบัติ คุณประโยชน์ของมันคือ
ไอ้ตัวนี้ก็คือใช้ในเรื่องของเอ่อรักษาโรคกรดไหลย้อนแล้วโรคกระเพาะนะครับยาโรคกระเพาะทุกวันนี้ในโลกเราเนี่ยนะครับพูดได้เลยว่าไม่มียาที่รักษาโรคกระเพาะได้จริง
ครับ
นะครับมันเป็นเพียงแค่บรรเทา
ฮะ
เพราะว่าเอ่อเอ่อไอยาแก้อักเสบต่างๆเราไม่สามารถจะดูดซึมเข้าในกระเพาะอาหารได้
ฮะ
นะครับในในในขณะที่เราปวดท้องตรงนี้อยู่นะครับแต่ยาตัวนี้นะครับเราเราทำเป็นขมิ้นชันในรูปของไมเซลซึ่งอนูมันจะใหญ่กว่าระดับนาโนนะฮะ
ฮะ ฮะ
เอ่อมันจึงสามารถจะซึมเข้าไปสู่ในกระเพาะอาหารเพื่อลดอาการอักเสบพอลดอาการอักเสบปุ๊บเนี่ยไอไอร่างกายที่จะสั่งสารก็เรียกว่าสารไซโตไคน์ออกมาเนี่ยพอสารตัวนี้หลั่งออกมาเนี่ยกระเพาะก็จะเกิดการหลั่งกรดกรดเกลือหรือไฮโดรคลอริกออกมาก็ทำให้ปริมาณของกรดมันเยอะก็เรียก
ฮะ ฮะ ฮะ
hyperacid นะครับปริมาณกรดที่สูงสิ่งที่เราทำได้ทุกวันนี้คือเรากินด่างลงไป
อ่าให้มันเป็น balance
พอกรดมาเจอด่างมันก็ balance ลงมามันก็
อ่า
พี เอช มาปกติแต่เป็นเพียงชั่วชั่วครู่แค่นั้นเอง
ฮะ อ่า
แล้วอีกอีกสักระยะต่อมามันก็กดกลับขึ้นมาเป็นอีก
กลับขึ้นมาอีก แต่อันนี้
ไอ้ตัวนี้คือมันสามารถเป็นลดอาการอักเสบของของในใน
ไปเป็นที่ต้นตอเลย
ต้นตอเลยไปรักษาแผลอักเสบในกระเพาะพอรักษาแผลอักเสบในกระเพาะก็ทำให้อาการอักเสบลดลงพออาการอักเสบลดลงการหลั่งไซโตไคน์ก็ลดลงนะครับแล้วแล้วทำให้กรดต่างๆก็จะลดลงนี่คือแก้ต้นเหตุ
โอ้ อ๋อ กลิ่นกลิ่นมันออกกลิ่นมันออกมันมันหอมหอมมันหวานนะอาจารย์
ใช่ครับเหมือนน้ำผลไม้เลยครับ
เออมันน้ำผลไม้อะไรนะฮะ
ใช่ครับ
เออ
รสชาติดีครับ
ดื่มง่าย
ใช่ใช่ครับ
ออกหวานหวานนิดๆไม่ได้หวานมากซะจนเป็นน้ำหวานไม่ใช่
ใช่ครับ ครับ ไอ้ที่หวานนี่เราก็ใช้น้ำตาลซูคราโรสซึ่งมันไม่มีไม่มีพลังงาน
อืม
ครับคนเป็นเบาบงเบาหวานก็สามารถดื่มได้ปกติครับไม่ต้องกลัวน้ำตาลขึ้น
อืม
ครับ
ดื่มดี
ครับ
วิธีการดื่มคือดื่ม
แค่นี้แหละครับ
ถ้าคุณผู้ชมชมรายการของเราวันนี้และมีอาการดังต่อไปนี้นะครับโรคกระเพาะนะกรดไหลย้อนโรคตับนะครับ รวมถึงข้อเข่าอักเสบชมรายการของเราแล้วนะครับน่าจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่นักวิจัยท่านนี้วิจัยออกมาและได้รับรางวัลนะครับ